การแข่งขันฟุตซอลไทยลีก 2020 นะคะก็ยังไม่ได้เปิดฤดูกาลเพราะว่าก็เลื่อนมา 2 ครั้งแล้วจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทีนี้ก็เลยจะมีการประชุมกันค่ะหวังว่าจะกลับมาแข่งขันได้เร็วที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ จากการระบาดของโรคโควิด -19 ก็เลยทำให้ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2020 นะคะยังไม่สามารถเริ่มแข่งขันได้เลื่อนมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยก็เลื่อนเดือนมีนาคมแล้วก็เลื่อนเป็นพฤษภาคมและตอนนี้ก็เลื่อนแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะบริษัทฟุตซอลไทยลีกจำกัดนะคะก็ ส่งหนังสือไปยัง 14 สโมสรที่จะแข่งขันกันในปีนี้มาประชุมหารือกันค่ะเพื่อปรึกษาถึงเรื่องกำหนดการต่างๆรวมถึงชี้แจงรายละเอียดและก็แนวทางการแข่งขันซึ่งก็จะประชุมกันในวันพุธที่ 13 พฤษภาคมนี้นะคะตอนบ่ายโมงครึ่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ ทั้งนี้นะคะฟุตซอลไทยลีก 2020 น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นจากในที่ประชุมนี่แหละค่ะว่าจะสามารถกลับมาแข่งขันเปิดฤดูกาลได้เดือนไหนนะคะแล้วก็คาดหมายว่าจะเปิดได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ